จะดีหรือไม่ครับ ถ้าคุณรู้วิธีที่จะทำให้คุณประหยัดพลังงานน้อยที่สุด หรือว่าใช้แรงน้อยที่สุด แต่ว่าคุณสามารถวิ่งด้วยความเร็วที่เร็วกว่าเดิมได้ สวัสดีครับพบกับผมโค้ชก้องนะครับ จากช่องวิ่งยังไงนะครับ วันนี้มีหัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ Running Economy ครับ หรือค่าการวิ่งประหยัดพลังงานนะครับ ผมเชื่อว่า หลายคนนะครับไม่รู้จักนะครับค่านี้นะครับ หรือไม่เคยได้ยินคำคำนี้นะครับ Running Economy นะครับ ความหมายก็คือปริมาตรออกซิเจนที่กล้ามเนื้อใช้ในการวิ่งที่ความเร็วเกือบสูงสุดนะครับ ที่ความเร็วเกือบสูงสุดก็คือ หัวใจเกือบพีคนะครับ เกือบถึงจุดที่ heart rate เต้นสูงสุดนะครับ แล้วมาดูว่า ร่างกายของเรานะครับ ใช้ออกซิเจนในปริมาณเท่าไหร่นะครับ ในปริมาณเท่าไหร่นี้คิดจาก VO2 max นะครับ สมมุติว่าถ้าผมมี VO2 max ที่ 48 มิลลิกรัมต่อ 1 นาทีนะครับ ในความเร็วสูงที่สุดนะครับ ผมใช้ออกซิเจนไปกี่เปอร์เซ็นต์ของ 48 มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับผม ถ้าผมมีค่าการวิ่งประหยัดพลังงานที่ดีนะครับ ในความเร็วที่เร็วที่สุดเกือบสูงสุดที่ผมวิ่งได้นะครับ ผมจะใช้พลังงานน้อยนะครับ ใช้ออกซิเจนในกระบวนการเผาผลาญพลังงานเนี่ยน้อยไม่ถึง 48 มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับ หรือว่าไม่ถึงจุดสูงสุดของ VO2 max นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้านักวิ่งคนไหนนะครับ สามารถที่จะใช้ค่าวิ่งประหยัดพลังงานนะครับ ที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จนะครับ กับนักวิ่งที่มี VO2 max เท่าๆกันนะครับ สมมุติอย่างนี้ครับผมมีนักวิ่ง 2 คนนะครับ มีค่า VO2 max ที่เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีค่าวิ่งประหยัดพลังงานที่ต่ำกว่านะครับ ในความเร็วเท่าๆกันนะครับ คนที่มีค่าวิ่งประหยัดพลังงานที่ต่ำกว่านะครับ จะรู้สึกเหนื่อยน้อยกว่านะครับ แล้ว VO2 max กับค่าวิ่งแบบประหยัดพลังงานเนี่ย เราควรจะสนใจค่าไหนมากกว่ากันนะครับ จริงๆแล้ว 2 ค่านี้นะครับ มีความสำคัญทั้ง 2 เลยนะครับผม เราไม่ควรที่จะให้ความสำคัญค่าใดค่าหนึ่งเยอะกว่ากันนะครับ นักวิ่งที่มี VO2 max สูงนะครับ แต่ว่าถ้ามีค่าการวิ่งแบบประหยัดพลังงานที่ไม่ดีนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ ที่จะพัฒนาตัวเองไม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดนะครับของตัวเองเท่าที่ควรนะครับผม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ นักวิ่งที่มี VO2 max ต่ำนะครับผม แต่ว่ามีค่าประหยัดพลังงานที่ดีนะครับ ก็สามารถวิ่งได้เร็วกว่านะครับ คนที่มี VO2 max สูงได้เหมือนกันนะครับผม การที่จะวัดค่าวิ่งประหยัดพลังงานนะครับ เพื่อให้ได้ตัวเลขที่ถูกต้องแม่นยำจากการวิ่งนะครับผม เป็นเรื่องที่ยากนะครับ คือจะต้องใช้ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์มากมายนะครับ ถึงจะสามารถคำนวณออกมาได้นะครับผม ค่าการวิ่งประหยัดพลังงานนะครับ จะตอบสนองได้ดีมากๆนะครับ ต่อการฝึกซ้อมนะครับ เนื่องจากการฝึกซ้อมนะครับ จะช่วยเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียนะครับ ไมโตคอนเดรียก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเรานะครับทำหน้าที่สร้างออกซิเจนนะครับ รับออกซิเจนแล้วก็ผลิตพลังงานนะครับ ถ้ามีไมโตคอนเดรียเยอะนะครับ เราก็จะสร้างออกซิเจนได้เยอะนะครับ แล้วก็สร้างพลังงานได้เยอะให้กับร่างกายนั่นเองครับ มีการโต้เถียงกันนะครับ ในแวดวงวิทยาศาสตร์นะครับ ค่าปริมาตรของ VO2 max หรือค่าการวิ่งประหยัดพลังงาน Running Economy นะครับ ค่าไหนมีความสำคัญต่อสมรรถนะของนักวิ่งมากกว่ากันนะครับคำตอบก็คือทั้งสองค่านะครับ มีบทบาทที่สำคัญพอๆกันนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆ จึงไม่ควรมองข้ามค่าใดค่าหนึ่งนะครับ ในทางทฤษฎีแล้วนะครับ ระหว่างกลุ่มของนักวิ่งที่มีค่าการใช้ออกซิเจนสูงสุดเท่ากัน หรือว่าค่า VO2 max เท่ากันนะครับ นักวิ่งที่วิ่งประหยัดพลังงานได้ดีที่สุดนะครับ จะวิ่งได้เร็วกว่านะครับ แต่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่านะครับ นักวิ่งที่มีค่า VO2 max สูงนะครับ จะวิ่งแพ้นะครับ นักวิ่งที่มีค่าประหยัดพลังงานที่ดีเสมอไปนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ ที่เอามาประกอบกันเป็นการเป็นนักวิ่ง1คนนะครับ เป็นสมรรถนะหรือสมรรถภาพของนักวิ่ง1คนนะครับ มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับ ผลของการวิ่งแบบประหยัดพลังงานนะครับ ต่อสมรรถนะในการวิ่ง 10 กิโลนะครับ ลองมาดูว่าตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่าครับ หรือว่าเพื่อนๆอยู่ในช่องไหนนะครับผม ช่องทางซ้ายมือนะครับ ปริมาตรออกซิเจนที่ใช้สูงสุดต่อ 1 นาทีของนักวิ่ง ก็คือค่า VO2 max นั่นเองครับ แล้วก็ถัดมาฝั่งขวานะครับ สีช่องขวานะครับ จะบอกว่าเรามีค่าวิ่งประหยัดพลังงานอยู่ในระดับไหนนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าถ้าผมมีค่า VO2 max อยู่ที่ 40 นะครับ ดูฝั่งซ้ายนะครับ ช่องที่มีเลข 40 นะครับ ช่องแรก แล้วก็ช่องถัดมาครับ จะบอกว่าผมจะวิ่งจบด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ ต่อ 10 กิโลนะครับ ถ้าผมมีค่าประหยัดพลังงานน้อยนะครับ ผมจะจบ 10 กิโลที่ 53.09 นาทีนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่าเขาทดลองมาแล้วนะครับ กับนักวิ่ง 10 กิโลที่มีความหลากหลายนะครับผม ในแต่ละช่วง โดยเอาค่า VO2 max เป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ทำเวลาได้ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าผมมีค่าประหยัดพลังงานปานกลางนะครับ ผมจะวิ่งจบที่ 50.33 นาทีนะครับ ถ้าผมมีค่าประหยัดพลังงานที่ดีนะครับ ผมจะจบอยู่ที่ 49.16 นาทีนะครับ ถ้าผมมีค่าประหยัดพลังงานที่ดีมากนะครับ ผมจะใช้เวลา 48.13 นาทีนะครับ ทุกคนลองดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบของตัวเองดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจากค่า VO2 max ก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่ๆมานะครับ ว่าตัวเองจบอยู่ในช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับ จะบอกได้ว่าเรามีค่าประหยัดพลังงานที่ดีอยู่ในระดับไหนนะครับผม ปัจจัยที่มีผลต่อค่าวิ่งประหยัดพลังงานหรือว่า Running Economy นะครับผม ปัจจัยต้นๆก็คือกรรมพันธุ์นะครับ พันธุกรรมนะครับผม พันธุกรรมนี้รวมไปถึงสิ่งอื่นที่เกี่ยวข้องเช่น ความสูง จำนวนเส้นใยของกล้ามเนื้อแบบหดตัวช้านะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อประเภทความทนทานนั่นเองครับ ขนาดของน่องนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับ ชนิดของรูปร่างนะครับ รูปร่างชนิดผอมแห้งหรือ ectomorph นะครับ จะมีลักษณะแขนขายาว อกเรียบแบน ความกว้างไหล่ และสะโพกเท่ากัน มีไขมันต่ำ สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้มีแนวโน้ม ที่จะเป็นนักวิ่งที่มีค่าประหยัดพลังงานที่ดีนะครับ แต่ถ้านี่ไม่ใช่รูปร่างของเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งผิดหวังไปนะครับ เพราะว่าต้นทุนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ปัจจัยใหญ่ๆ ปัจจัยในร่างกายและปัจจัยนอกร่างกายนะครับ ปัจจัยในร่างกายนะครับ ข้อที่1นะครับ ชีวศาสตร์การวิ่งนะครับ ชีวกลศาสตร์การวิ่ง กลไกการวิ่งเพื่อรักษาความเร็วหนึ่งนะครับ ด้วยการลดการเคลื่อนไหวในส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็พูดถึงท่าวิ่งนะครับผมที่ถูกต้องนะครับ ประกอบไปด้วยการวางเท้าอย่างเหมาะสม นะครับผม การแกว่งแขนให้กระชับนะครับ การลดการเคลื่อนไหวของจุดศูนย์กลาง ของร่างกายนะครับ หรือว่าแกนกลางลำตัวนะครับ การวิ่งแบบกระโดดให้น้อยลง ซึ่งหาก ทุกคนฝึก ให้ได้ทำได้ดีนะครับ จะทำให้ ค่าประหยัดพลังงาน น้อยลงนะครับผม เส้นใยกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อในร่างกายนะครับผมการ วิ่งแต่ละครั้งนะครับ การใช้กล้ามเนื้อแต่ละมัดนะครับ ใช้พลังงานทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าเรา สามารถดึงเอากล้ามเนื้อมาใช้ ในการวิ่งให้น้อยที่สุดนะครับ เราก็จะประหยัดพลังงานได้เยอะขึ้นนะครับผม จำนวนของเส้นใยกล้ามเนื้อแบบหดตัวช้านะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อแบบทนทานนะครับ ถ้าใครมี เส้นใยกล้ามเนื้อ ประเภทนี้เยอะในร่างกายนะครับ ซึ่ง แต่ละคนเกิดมาก็มีไม่เท่ากันนะครับ ถ้าใคร ได้มาเยอะก็ถือว่า ได้เปรียบเพื่อนๆนะครับ ได้เปรียบใครๆหลายคนนะครับ ก็จะมีค่า การใช้ออกซิเจนนะครับ ที่ดีกว่าหลายๆคนนะครับ จำนวน ไมโตคอนเดรียนะครับ ยิ่งมีจำนวนเยอะมากเท่าไหร่นะครับ หมายความว่าเพื่อนๆมี โรงงานผลิตออกซิเจน ใช้ มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็เป็นข้อได้เปรียบทาง พันธุกรรม หรือว่าภายในร่างกายนั่นเองครับ น้ำหนักตัวนะครับ ก็มีผลเหมือนกันนะครับ ถ้าเราน้ำหนักเยอะนะครับ เราก็ต้องแบก น้ำหนักตัวเองเยอะ ใช้พลังงานเยอะขึ้นนะครับ ความสามารถของเส้นเอ็นนะครับ ในการดูดซับ แรงกระแทกนะครับผม ในที่นี้จะพูดไปถึงเอ็นร้อยหวายนะครับ ในการรับแรงกระแทกนะครับ ถ้า เอ็นร้อยหวายนะครับของใครนะครับ มี ประสิทธิภาพนะครับ ก็เหมือนการมีโช้คดีๆนะครับ มีสปริงดีๆที่ข้อเท้านั่นเองนะครับผม นี่ก็คือปัจจัยภายในร่างกายนะครับ ซึ่ง อันนี้คือ ได้มาตั้งแต่เกิดนะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยภายนอกกันบ้างครับ ข้อ 1 การฝึกซ้อมนะครับ การฝึกซ้อมนะครับ เป็นปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อ การวิ่งแบบประหยัดพลังงานมากที่สุดนะครับ การเพิ่มปริมาณการวิ่งในแต่ละสัปดาห์ เพิ่มการซ้อมให้วิ่งเร็วขึ้น และการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ล้วนแล้วแต่ทำให้ วิ่งแบบประหยัดพลังงานได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ยังไงก็แล้วแต่นะครับ คนที่ ฝึกซ้อมเยอะกว่า มีความขยันกว่านะครับ ก็ มีโอกาสพัฒนากว่าคนที่มีพรสวรรค์ดีนะครับ เหมือนกันถ้าคนที่มีพรสวรรค์ดีนะครับ แต่ว่าขี้เกียจนะครับ ข้อ 2 น้ำหนักของรองเท้านะครับ ก็มีผลต่อ การวิ่งแบบประหยัดพลังงานเหมือนกันนะครับ รองเท้าทุกวันนี้มีรองเท้าคาร์บอนนะครับ ก็ช่วยลด ความเหนื่อยเราได้ อันนี้ก็ช่วยลดค่าประหยัดพลังงานให้ดีขึ้นได้ เช่นเดียวกันนะครับ แรงต้านของลมนะครับ ข้อที่3นะครับ อันนี้คือปัจจัยของสภาพแวดล้อมนะครับ ถ้าวิ่งต้านลมเยอะเราก็ต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นนะครับ โอเค ฟังมาถึงจุดนี้แล้วครับ ทุกคน น่าจะมีข้อมูลนะครับ ได้ความรู้จาก ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทำอย่างไรจึงจะกลายมาเป็นนักวิ่งที่ ประหยัดพลังงานนะครับ มีค่าประหยัดพลังงานที่ดีนะครับ วิธีการที่จะทำให้กลายมาเป็นนักวิ่งที่ มีค่าประหยัดพลังงานที่ดีนะครับ มีหลายวิธีนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่มี รูปแบบตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายๆอย่างเลยนะครับผมที่ทำงานประสานกันนะครับ การฝึกซ้อมนะครับเพื่อ ประหยัดพลังงานนะครับ อันนี้มาถึงการฝึกซ้อมนะครับ ก็เป็นโปรแกรมทั่วไปนะครับ ที่นักวิ่งฝึกซ้อมกันอยู่ครับ คือการเก็บระยะไมเลจ การวิ่งแบบ tempo นะครับ การวิ่งซ้ำที่ความเร็ว ของการแข่งขันหรือว่า race pace นะครับ การฝึกซ้อมที่ความหนักสูงนะครับ จะช่วย พัฒนาระบบต่างๆในร่างกายนะครับ การฝึกซ้อมเพื่อประหยัดพลังงานที่ดีกว่านะครับ ฟังดูเหมือนว่า จะต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ มันเป็น ส่วนหนึ่งในการฝึกซ้อมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เรา ไม่ได้นึกถึงมัน เราไม่รู้จัก แค่นั้นเอง เพียงแต่ว่า มันมีมานานแล้วนะครับ การที่เราจะวิ่งให้ดีนะครับ การฝึกซ้อมมีคน ทำมาแล้วเป็นแบบ หลายสิบปีคำแนะนำนะครับ ในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะเป็นนักวิ่งที่มีค่าประหยัดพลังงานที่ดีนะครับ การฝึกซ้อมเพื่อการวิ่ง ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ต้องการการฝึกซ้อมที่มีปริมาณและระยะเวลาที่หลากหลายนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมเหล่านั้นประกอบไปด้วย การเก็บระยะทาง การวิ่งแบบ tempo และการวิ่งที่ความเร็วเท่ากับตอนแข่ง เพื่อนๆเห็นได้ประโยชน์ดีขึ้นนะครับ อย่างรวดเร็วจากช่วงการฝึก ที่ความหนักมากนะครับ อย่างการวิ่งเร่งขึ้นเนินระยะสั้นนะครับ การฝึกซ้อมแบบ plyometric นะครับ plyometric ก็คือการฝึกซ้อมที่มีการกระโดดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น body weight หรือว่า กระโดดแบบมีน้ำหนักถ่วงด้วยนะครับ การฝึกยกน้ำหนัก การฝึกเวทเทรนนิ่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทุกคนจงจำไว้ว่านะครับ ไม่สามารถสอนเคล็ดลับใหม่ๆให้กับระบบประสาทของเราได้นะครับ ถ้าระบบประสาทส่วนกลางของเพื่อนๆล้านะครับผม ดังนั้นแล้ว ในการเพิ่มโปรแกรมในการเพิ่มความหนักอยากให้ทุกคนค่อยๆเพิ่มนะครับ ค่อยๆ add เข้าไปแล้วก็วางเป้าหมายระยะยาวๆไว้ครับ วางเป้าหมายระยะยาวๆไว้พัฒนาค่อยๆพัฒนาไปนะครับผม เราจะไม่เดินแบบถอยหลังนะครับ ดีกว่าวิ่งแบบวางโปรแกรมแบบแน่นแบบหนักเลย ทีนี้เกิดความเครียดนะครับ ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ เป็นผลเสียแน่นอนนะครับ โอเค ข้อมูลในวันนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเก็บความรู้เอาไปคิดดูนะครับ เอาไปลองปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ เราจะได้มีการวิ่งที่เร็วขึ้น แล้วก็ใช้พลังงานน้อยลงนะครับ เหนื่อยน้อยลงนั่นเองนะครับ วิ่งยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ